ครับ เอฟซีพ่อใหญ่ท่าพาเลาะ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เดินทางมาวัดเนรมิตเนาะครับพี่น้อง อยู่อำเภอด่านซ้ายเด้อครับพี่น้องเด้อ วัดเนรมิตวิปัสสนาเนาะครับพี่น้อง ทันเลยเนาะ
ทันลูกแม่
ไปจอด จอดบ่ได้แล้ว
ย่างไปทางเอา ย่าง เดี๋ยวมาย่างไปทางเอา ไปโน้น ย่างมาทางเอาไปดอก
นี่เด้ หม่องจอดรถก็อยู่ใกล้ๆ นี่นะ
จอดเท่านี้บ่ได้บ่
เออ จอดได้
จอดนี่
เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เดินทางมาวัดป่าเนรมิตครับพี่น้อง เนาะครับพี่น้อง วัดเนรมิตวิปัสสนาเนาะครับพี่น้อง กำลังเดินทางไปเนาะครับพี่น้องเนาะ
เด้อ นี่เด้อ
เดี๋ยวส่งก่อน จากทาง เขียนว่าทางไปโบสถ์บ่นี่
ไหลทางชำรุด ไหลทางชำรุดเขาว่า นี่ขึ้นไปอุโบสถ
เดี๋ยวหนึ่ง
ไปลงทางดีเนาะ
โบสถ์เฮาย่างลัดมันก็เห็นอันเดียวกันแหละ
แม่นบ่ เออ แปลว่าคันออก ออกได้อยู่บ่ เพิ่นได้ออกอยู่บ่ ทางรถส่วนมากก็ออกไปทางนี้
ออกแล้วมาทางนี้แล้วเนาะ ทางย่างขึ้นก็ได้อยู่หั่น เฮาบ่ย่างขึ้นเนาะ จอดไว้หม่องเก่า
นี่คือวัดป่าเนรมิตครับพี่น้อง วิปัสสนาเนาะครับ วิหาร โบสถ์เจดีย์เนาะครับพี่น้อง โอ้ย งามครับ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมากับพ่อใหญ่ท่าพาเลาะคือเก่าเนาะครับพี่น้อง สร้างด้วยอิฐ เป็นไดพ่อใหญ่ทา งามบ่ เป็นไดน้อ
เห็นแหละ งาม งามหลาย
ไปไหว้พระซะก่อนไป เข้าไหว้พระในวิหารซะก่อน นี่นะ นี่กระเบื้องแตกนี่หลวงพี่นี่ เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดนี่ เห็นบ่ ให้งามเด้ บ่ต้องตีจูนะ ห่างๆ บ่หล่นนะ โอ้ บ่ได้เอาปัจจัยมาอันนั้นครับ ปัจจัยมาอันบูชา บูชานี่ นี่คือบริเวณวัดป่าเนรมิตเนาะครับพี่น้อง ไปถอดรองเท้าเนี่ย บ่ เทียนเขาก็บ่ให้จุด มา
บ่ให้จุด
ไป ไป พ่อใหญ่ สวัสดีครับ เด้อพี่น้อง เบิ่งวิหารเจดีย์ครับพี่น้อง งามหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ เข้ามาทางในก็เฮ็ดใหญ่ครับพี่น้อง นี่คือวัดเนรมิตครับพี่น้อง งามหลายครับพี่น้อง งามหลาย นักท่องเที่ยวก็หลายเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาวัดป่าเนรมิตเนาะครับพี่น้อง กับพ่อใหญ่ทาพาเลาะเด้อ นี่ครับพี่น้อง ลำโพงน้อยๆ แต่ว่าเสียงดังชัดแจ๋วเด้อ นี่ครับ ไปย่างอ้อมไปทางพุ้นทางหลังเนาะครับพี่น้อง โอ้ย งามหลายครับพี่น้อง เป็นไดพ่อใหญ่ทา
โอ้ งาม งาม งามหลาย มาเห็นนี่ โอ้ ตา
พ่อใหญ่คำ พ่อใหญ่ให้คำเฮ็ดหยังเนาะ
โอ้ย มาชมความงามของวัดเพิ่น วัดเทพนิมิตร อยู่จังหวัดเลยพี่น้อง ใครบ่เคยมาก็มาเบิ่งเด้อพี่น้อง งามพี่น้อง งาม เพิ่นสร้างได้ดีขนาด สมชื่อวัดเทพนิมิตรเพิ่น เพราะว่า
เนรมิต ราคาสร้าง เนรมิต
หลายล้าน
วัดเนรมิต
เป็นร้อยล้าน
คักอยู่พี่น้อง
ไปเลาะเบิ่ง
เดี๋ยว
ย่างมา ย่างพี่เนาะ มา ตัวนี้มันเป็นกุฏิพระมั้ง
แม่นบ่
ไป ย่างไปทางเจดีย์ ไปไหว้พระทางเจดีย์อีกครับพี่น้อง นี่มากับพ่อใหญ่ทาพาเลาะเด้อนี่ เจ้าของช่องก็ยังค้างกระต่ายสั่นอยู่นี่ครับนี่
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นอยู่ครับ ออกกล้องหลายเทื่อแล้วยังบ่กล้าเว้าอยู่นี่ โอ้ โอ้ มีไก่แจ้เด้อ แบบวัดโคกสะอาดเฮาเด้อนี่ พ่อใหญ่ทานี่ นั่น ไก่ป่าเด้อนี่เนาะ แม่นบ่
ไก่แจ้อันนี้แหละ เจ้าที่มันใส่งามที่นี่เนาะ สีสันก็ดี
นี่คือวัดเนรมิตเนาะครับพี่น้อง อำเภอด่านซ้ายเด้อครับพี่น้องเด้อ อำเภอด่านซ้ายครับ แต่ว่าตำบลใดก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่าห่างจากตัวอำเภอนี่ก็บ่ไกลครับ ห่างจากตัวอำเภอก็ประมาณจักกิโล 2 กิโลนี่แหละครับพี่น้อง ห่างจากอำเภอด่านซ้าย ก็จะย่างไปทางพุ้น มาไหว้เจดีย์ซะก่อน
เจดีย์ตัวนี้ก็มีไก่ตี มาไก่ตีบ่
ไปครับพี่น้อง เราจะขึ้นไปสักการะหลวงพ่ออยู่เจดีย์นะครับพี่น้อง อันนี้คืออันศพเพิ่นก็บ่ทันได้เผาเด้อครับเด้อ นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่น ตัวนี้คือวิหารศพของหลวงพ่อนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ทันเผาเด้อครับเด้อ นี่เด้อ เห็นบ่ครับ นี่ทางหลังก็สิเป็นหีบศพของหลวงพ่อเนาะครับพี่น้อง นี่คือเจดีย์วิหารของหลวงพ่อเนาะครับพี่น้อง วัดป่าเนรมิต หุ่นขี้ผึ้งเด้อครับ ทางหน้าของหลวงพ่อ ทางหลังก็จะเป็นหีบสรีระสังขารของหลวงพ่อ เพิ่นบ่ทันได้เผาเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาฮอดมาถึง เป็นบุญบารมีเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามาแต่เก่าได้แวะขึ้นมาจักเทื่อครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้จั่งใดแหละ บุญฮอดพลามีบ่จักเลยครับ มาฮอดมาถึงมื้อ วัดป่าเนรมิตครับ ภาพบรรยากาศก็งามๆ นะครับ มีสวนหย่อม เนาะครับพี่น้อง ลงไปเพียง ลงไปกุฏิวิหารเขาเจ้านะบ่ นี่เด้อครับพี่น้อง เพิ่นสิสร้างด้วยหินศิลาแลงเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่เนาะ หินศิลาแลง หินศิลาแลงเด้อครับพี่น้อง เพิ่นสร้างด้วยหินศิลาแลงครับ วัดนี้ก็งามไปแบบหนึ่งครับ ใช้แต่หินศิลาแลงครับพี่น้อง สร้างนะ นี่คือเจ้าของช่องเด้อนี่ เว้าได้จักคำหนึ่ง
แต่เว้าจังได๋
เว้าแหน่ เว้าแหน่
คือหาความเว้าบ่เห็น
ไปครับ ไป
เปิดได้ตัวนี้นี่
บ่เข้าดอก
ว้าย มันจะบ่เก็บหีบเก็บศพ
นี่คือบริเวณเจดีย์วิหารเนาะครับพี่น้อง เนาะครับ นี่คือวัดวิหารเจดีย์ วิหารใหญ่เนาะครับพี่น้อง มีเจดีย์ ได้เดินทางมากับพ่อใหญ่ท่าพาเลาะคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เจ้าของช่องบ่
แม่น เจ้าของช่องครับ
กล้องมาจี้มันเจ้าของช่อง ไม่กล้องเลย
ไป ลงเมือถ่าเขาเจ้าอยู่รถเฮา เบิ่งมุม 390 องศาแล้วครับ
ไหน
นี่ไก่แจ้ก็งามๆ ครับ พี่น้อง มีไก่แจ้พุ่นเด้ บ้านโคกสะอาดไก่แจ้คือบ่งามว่ะ ส่ำกันแล้วเนาะพ่อใหญ่ท่าเนาะ
โอ้ย ส่ำกันเลยเนาะ
ฮะ ถ่ายพญานาคให้ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้เด้อครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเนาะครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ไผ
มันสิมีทางขึ้นวะ ขึ้นไปพุ้น
เออ มันก็สิมีทางของเขานั่นแหละ
เออ เบิ่งได้เฮือนคนนี่จอมภูพุ้น สังกะสีขาวๆ พุ้น นึกว่าวัดพุ้นแน่
เออ เฮือนเขาเจ้าเด้อ
เฮือนอิหยังอันนั้น คือสิจอมภูก็ดอก
วัดนี่แหละ
เออ
วัด พุ้น อยู่เทิง หลักไฟเด้อ ไฟฟ้าแรงสูงหั่นดิ
โอ้
เบิ่งหลักมันอยู่
ไฟฟ้าเนาะ ขึ้นภูพุ้น
ผ่าภูพุ้น สิเป็นบ้านคนอีกอยู่ดอก
แม่น
น้ำหอมภูน่ะ เบิ่งให้มันมีป่ากล้วยป่าบักพริกเห็นบ่
เออ สวนเขา
เพราะว่าสิมีบ้านคนอยู่ เพราะมันมีหลักไฟนี่เห็นบ่ หลักไฟฟ้าแรงสูง เขาคือเอาได้เบิ่งในพุ้น ดึงผ่าภูไปพุ้น
ไหน
ไฟฟ้าน่ะพุ้น
แม่นบ่ โอ้ ป่าทึบขนาดเนาะ หกเมียงคอยได้ป่านี่ได้